การทดสอบ Rorschach เนี่ยเป็นการทดสอบทางจิตวิทยาที่ให้ผู้เข้าร่วมทดสอบเนี่ยดูภาพรอยเปื้อนหมึกนะครับหรือว่า ink blot แล้วก็บอกว่าเนี่ยรูปนี้นะครับมีลักษณะที่เขาเห็นนะเป็นรูปอะไรนะครับ เป็นรูปเห็นเป็นรูปค้างคาวเห็นเป็นรูปผีเสื้อนะฮะหรือว่าเห็นเป็นรูปช้าง2ตัวหันหน้าหากันนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เขาก็มาวิเคราะห์เรื่องของทางด้านจิตใจของผู้ที่รับการทดสอบว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ไปค้นๆมานะครับ ก็จะมีหน้ากาก Rorschach นะครับ ซึ่ง หน้ากากของเขาเนี่ยก็มีลักษณะพิเศษคือว่าสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะครับเพราะว่าจะเป็นภาพพิเศษที่สามารถที่จะ มีลักษณะลายที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ว่ามีความสมมาตรด้วยนะครับ ก็เหมือนกับเรื่องของ Rorschach เลยนะครับ อันนี้ก็อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปดูใน วิดีโอคลิปใน YouTube ดูนะครับ อันนี้ก็วิดีโอคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการวาดภาพ สไตล์นี้นะครับ สไตล์ที่เป็นการทดสอบ Rorschach นะครับ ภาพของรอยเปื้อนหมึกหรือว่า ink blot โดยใช้ Procreate นะครับ ครับก็เริ่มต้นนะครับ ผมก็ไปที่ ประแจนะครับ แล้วก็เลือก Drawing Guide นะครับ แล้วก็ Edit Drawing Guide นะครับ จากนั้นก็เลือก Symmetry นะครับ หน้ากาก Rorschach จะมีความสมมาตรอยู่นะครับ ออกตัวทีฮะแบบทดสอบ Rorschach จะมีความสมมาตรอยู่นะครับ ผมเลือกเป็น vertical นะครับ แล้วก็ assist drawing นะครับ จากนั้นก็เลือกสีดำนะครับ แล้วก็เลือก brush ตัวนี้ครับ splatter นะครับ จากนั้นก็ลองเขียนดูนะครับ แล้วก็ ลองดูซิว่าภาพที่เขียนมาเนี่ยเหมือนกับอะไรนะครับ ครับก็ลองดูนะครับว่าเหมือนกับอะไรแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้วิเคราะห์อะไรนะครับเพราะว่าอยากจะลองวาดภาพสไตล์นี้เฉยๆนะครับ ครับก็มีทั้งหมดอยู่ 10 รูปนะครับที่วาดไปนะครับ ผมก็วาดเป็นตัวเลขนะฮะ0 1 2 3 4นะครับไล่ไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเลข9นะครับผมก็เขียนเป็นตัวเลขเข้าไปนะครับ แต่ว่าการเขียนเนี่ยก็จะเขียนแล้วแต่ตำแหน่งนะครับ ไม่ได้เขียนแบบจุดเดิมทุกครั้งเริ่มต้นที่จุดเดิมทุกครั้งนะครับ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ย ก็อาจจะใส่เส้นโค้งเข้ามาเส้นอะไรเข้าไปนะครับ เช่นเลข4อย่างเงี้ยก็อาจจะแบบให้มันมีการโค้งนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ หรือเลข7ก็ได้โค้งๆตรงขีดตรงกลางอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ เพื่อที่จะให้แบบมันดูไม่จงใจมากที่ว่าเป็นตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการนะครับวาดภาพ ink blot นะครับสไตล์การทดสอบแบบ Rorschach Test นะครับ